สวัสดีค่ะโบนัสค่ะ วันนี้จะมา review โชโจมังงะเรื่องพ่อบ้านตัวร้ายกับยัยคุณหนูจอมยุ่งนะคะ อันนี้ของบงกชนะ เขาเขียนว่ามี สิบสาม เล่มจบใช่ไหม แต่อันนี้เราเหมือนเพิ่งออกมาแค่สองเล่มเอง นี่ดูปกก่อน ปกสวยไหม ปกสวยเนาะ แล้วแบบโอ๊ย แค่โดนปกเห็นอะไรแบบเนี้ย เนี่ย detail จุดๆๆพวกเนี้ย เราก็ซื้อแล้ว คือแบบโคตรดี ของดีชัดๆ นี่คือคุณพ่อบ้านกับร่างผู้ชายเสเพของเขา <laughs> โอเค มาเริ่มที่เรื่องย่อกันเลยค่ะ เรื่องย่อก็คือเนี่ย คาซึมิเนี่ยที่เป็นพ่อบ้านใช่ปะคะ คือเขาอะเป็นพ่อบ้านของตระกูลของนางเอก คือเลี้ยงนางเอกมาตั้งแต่ยังเด็กอะ ด้วยความที่นางเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบบ้านรวย พ่อเอาใจใส่มากเกินไป ก็จะถูกประคบประหงมหน่อย เหมือนไข่ในหิน แล้วก็แบบจะมีนิสัยที่แบบค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง อยากได้อะไรก็ต้องได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเธอไม่ได้น่ารำคาญอย่างที่คิดนะคะ เธอแบบเออแข็งแกร่งแล้วก็น่ารักมากทีเดียว แล้วก็คุณพ่อบ้านเนี่ยชื่อคาซึมิ คือคุณคาซึมิเนี่ยเขาเป็นพ่อบ้านสุดเนียบที่แบบเออทำอะไรก็ perfect เก่งไปหมดทุกด้าน แล้วก็จบมหาลัยมอดัง แต่ว่าที่ทำงานเป็นพ่อบ้านเนี่ยก็เพราะว่าได้เงินเดือนเยอะ แล้วเขาก็เลยไม่อยากลาออก แต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าพ่อบ้านคนนี้เขาแบบหลังจากเลิกงานไปหรือว่าหลังจากที่เขาเดินออกจากคฤหาสน์ตระกูลของนางเอกไปเนี่ย เขาจะกลายเป็นคนเสเพคนนึงค่ะ เขาเป็นคนเสเพที่แบบ โอ๊ยพ่อคุณ <laughs> คือวันๆเขาจะไปเล่นแต่ปาจิงโกะไปควงสาวไม่ซ้ำหน้าสูบบุหรี่จัดเดินโตเต๋ไปตามถนนอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแบบนั้น แล้วก็พ่อบ้านกับคุณหนูเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใกล้ชิดกลมเกลียวอะไรกันมากเท่าไหร่ คือเขาแบบเขาเจอกันเขาก็ตีกันเสมอ <laughs> ตีกันด้วยเรื่องไร้สาระแบบประมาณว่าแบบเออทำไมถึงใส่แครอทลงมาในอาหารของฉัน ฉันไม่ชอบแครอทนะไม่รู้หรออะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งเขาก็ตีกันด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้แหละค่ะ ทำให้คุณหนูเนี่ยบอกว่าจะไปกินข้าวข้างนอกบ้าน เพราะฉะนั้นอย่ามาตามฉันนะอะไรเงี้ย คุณหนูเขาก็เดินสะบัดสะบิ้งออกไปข้างนอกใช่ไหม ส่วนคาซึมิเนี่ยด้วยความที่เครียด เครียดจากการที่แบบยายคุณหนูเอาแต่ใจ ฉันต้องมาดูแลเธออย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็เลยออกไปด้วย เขาออกไปในร่างคนเสเพ ไอ้คนเสเพเนี่ยเขาก็เดินโตเต๋ไปตามถนนแหละ จะกะจะไปเล่นปาจิงโกะ พอจะไปเล่นปาจิงโกะเนี่ย แต่มาเจอคุณหนูถูกวิ่งราว เขาก็แบบโอ้แย่แล้ว จะจะโทรแจ้งตำรวจดีหรือทำยังไงดี แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ทันแล้วเว้ย เพราะว่าคุณหนูเนี่ยวิ่งเข้ามาหาตัวเองละ ก็เลยต้องช่วยคุณหนูเอาไว้ พอคุณพ่อบ้านในร่างคนเสเพช่วยคุณหนูเสร็จเนี่ย คุณหนูก็ตกหลุมรักเขาไปเลยเว้ย แบบโอ๊ยฉันชอบผู้ชายคนนี้ชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณพ่อบ้านในร่างพ่อบ้านเนี่ยโคตรจะน่ารักเลยเว้ย คือแบบเขามาทำไมเขาน่ารักขนาดนี้วะ เออเขาน่ารักดีอะ แล้วก็แต่พอเป็นร่างคุณเสเพก็คือแบบโอ๊ยเดี๋ยวก่อน นี่คนคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วคุณพ่อบ้านเขาก็แบบเอ้ยยายคุณหนูนี่อย่ามาชอบฉันได้ไหม ในร่างคนเสเพนะ คือแบบเอ้ยอย่ามาชอบฉันได้ไหม นี่ฉันแบบว่าฉันเป็นคน ฉันเป็นแค่สวะ ฉันดูแลเธอไม่ได้หรอก เธอไม่เหมาะกับฉันหรอก เธออย่ามาชอบฉันเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพฤติกรรมที่เขาทำกับคุณหนูไปอะ คือแบบโอ๊ยเธอจะให้เขาเลิกชอบเธอยังไงก่อน เธอน่ารักกับเขามากขนาดนี้ คือแบบเขาใจดีกับคุณหนูมากๆเลยอะ แล้วแบบเออเขาจะเลิกชอบเธอยังไง คือแบบเอออยากให้อ่านเลยอะ เพราะว่าน่ารักมาก เวลาดูลายเส้นอะเราก็จะรู้สึกว่า เออพระเอกมันตอนแรกมันก็จะดูแบบเอออะไรวะอย่างงี้นิดนึงใช่ไหมแต่ว่าพออ่านๆไปอะพระเอกมันเท่ขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะเท่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะแบบโอ้ตายแล้ว เท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณหนูก็น่ารักมาก คุณหนูอะถึงจะมีนิสัยเอาแต่ใจนะเว้ยแต่ว่ามันเป็นคนที่แบบเออพ่อบ้านเขาแพ้ทางอะ คือเล่มหนึ่งเนี่ยนางเอกก็จะพยายามตามจีบร่างคนเสเพของคุณคาซึมิใช่ไหมส่วนเล่มสองเนี่ยนางเอกเขาก็ไปดูแลคุณคาซึมิที่ป่วยอยู่ อันนี้เราไม่ได้ spoil นะเพราะว่าปกหลังมันเขียนเอาไว้ เนี่ยพอเขาไปดูแลใช่ไหมใจก็เริ่มหวั่นไหวเว้ยแบบว่า เฮ้ย ทำไมใจเต้นกับคาซึมิที่เป็นพ่อบ้านนะหน้าตาก็คล้ายๆกับคนคนนั้นแต่ว่าไม่เหมือนกันเลยสักนิดทำไมฉันถึงใจเต้นกับเขานะอะไรเงี้ยคือเราแบบคุณพ่อบ้านไปหาที่โรงเรียนนะตอนที่คาซึมิไปหานางเอกที่โรงเรียนเพราะว่านางเอกลืมเอาหนังสือไปอะน่ารักมากน่ารักแบบโอ๊ยน่ารักมากเลยผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย แล้วความ contrast กันของบุคลิกเนี้ยบเนี้ยบสุดเนี้ยบของคุณพ่อบ้านกับบุคลิกที่แบบเสเพไม่เกาเอาการเอางานของคุณคุณคาซึมิที่เป็นร่างคนเสเพแบบมัน contrast กันแล้วทำให้มีตัวละครนี้มันมีเสน่ห์มากเลยเว้ย คือโคตรดีอะอยากให้อ่านนะคะคือแบบโคตรดีเลยเออแล้วก็ปกหลังอะ เขาเขียนว่าอะไรนะคาซึมิพ่อบ้านสุดเนียบที่คอยทำงานให้รับใช้ซึบากิคุณหนูที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบไข่ในหิน แท้จริงแล้วเขาเป็นสวะสุดแสนเสเพและรักการเล่นปาจิงโกะสวะที่ไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าสวะแต่จริงๆแล้วเราว่าเขาไม่ได้เป็นสวะเลยนะเว้ยคือแบบสวะคือแบบพวกกากเรียนที่แบบเออไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าเขาก็มีการมีงานทำแต่ร่างเนี้ยเป็นแค่ร่างที่เขาเอาไว้ใช้พักผ่อนของเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราก็เลยเรียกว่าเป็นร่างคนเสเพมากกว่าร่างสวะเออเป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยถ้าเกิดแบบเออชอบก็อย่าลืมไปหาอ่านกันนะคะ อ่านแล้วแบบใจเต้นตึกตักอะเธอน่ารักมากจริงๆ วันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย